เสร็จแล้วครับ อร่อยมาก
อร่อยมากๆครับ
ๆอร่อยมากๆครับ สวัสดีครับ Idag ska vi göra strimlad lövbiff med ädelostsås.
วันนี้คุณสามีจะทำซอส พาสต้าให้กินนะคะ ก็จะมี วัตถุดิบ
Strimlad lövbiff.
ก็มีเลือฟบิฟค่ะ ที่หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ ชิ้นเท่าๆกันค่ะ พอคำนะคะ
Finhackad gul lök och vitlök.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่สับละเอียดค่ะ
Djupfrysta grönsaker.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พวก ถั่วลันเตาแล้วก็ ข้าวโพดหวานที่แช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็แดงๆก็จะเป็น พริกหยวกหวานติดมานิดหน่อยค่ะ
Färsk finhackad paprika.
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกหยวกหวาน พริกหวานนะคะ ก็สีเหลืองเนาะ เราเพิ่มเติมลงมาค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พวกผักไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเค
Ricotta.
ริคอตต้าก็ประมาณว่า ชีสสดค่ะ
Crème fraîche.
อันนี้ครีมเปรี้ยวนะคะ ครีมเปรี้ยวค่ะ
Ädelost.
Ädelost ก็คือประมาณว่าชีสที่เขาหมัก มีระยะเวลาแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ ก็จะเป็น วัตถุดิบในการทำซอสนะคะ ซอสพาสต้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการทำเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่เนยเหลวนะคะ ในหม้อที่จะทำซอสค่ะ เราก็จะเริ่มจาก หอมกระเทียมที่สับละเอียดนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ เราจะผัดหอม หัวใหญ่กับกระเทียมที่สับละเอียดนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ นะคะ ป๊าป๊าทำขั้นตอนต่อไป เนสตา
Nu har jag i nötköttet.
ตอนนี้มีเอา เลือบีฟที่หั่น ชิ้นพอดีคำลง ผัดนะคะ ลงผัดกับหอมกระเทียมที่สับละเอียดค่ะ
Ja, nu har vi i ricotta.
ตอนนี้จะใส่ชีสสดค่ะ ลงไปในหม้อนะคะลำดับต่อไป ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวสูตร recept จะทิ้งไว้ใต้คลิปค่ะ ถ้าใครอยากทำตามก็เดี๋ยวดูที่สูตรได้เลยนะคะ ว่า วัตถุดิบของเราใช้ ปริมาณเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ ว่าจะทานกี่ท่านแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตาม เหมาะสมเลยค่ะนะคะ ก็จะคนๆให้เขาเข้ากันดีค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรา คนเขาให้เข้ากันดีนะคะ ก็จะมาปรุงค่ะ ใส่สตาร์ปาปริก้านะคะปาปริก้า ผงค่ะผงปาปริก้าเนาะ
Cayennepeppar.
อันนี้ พริกไคเยนนะคะ นิดหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซอสพาสต้าเขาก็จะแบบออก เหลวๆหน่อยค่ะ
Ja, nu ska vi i lite crème fraîche.
เราจะใส่ครีมเปรี้ยวนะคะ ประมาณครึ่ง กระปุกค่ะ เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้นะคะ ถ้าเผื่อใครอยากทำตามค่ะ ก็คนให้เขาเข้ากันดีค่ะ
Ja, nu ska vi ha i hälften utav det här.
ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ เกรด ädelost นะคะ Ost เหม็นเนาะเรียก ost เหม็น <laughs> อ๋อ โอเคก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีค่ะก็ให้ ชีสละลายดีก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
Nu ska vi ha i lite oxfond, cirka en tesked.
จ้ะก็จะใส่ คนอนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ คนอที่เป็นน้ำเนาะคนอเหลว
Ja, nu går vi in med de djupfrysta grönsakerna.
โอเค ก็จะใส่ถั่วลันเต้า แล้วก็ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ใส่พริกหวานที่เราหั่นเพิ่มเลยค่ะ
Och sen går vi in med den färska paprikan.
อันนี้พริกหวานที่สดนะคะเราเพิ่มเติมได้ค่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่หรือใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้นะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะซอสของ พาสต้าก็จะ ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะค่อนข้างชิ้นเล็กๆละเอียดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ซอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราใช้พาสต้าริกาโตนี่นะคะ เขาก็จะเป็นหลอดๆเนาะ หลอดกลมๆค่ะ เราจะใช้เวลาต้มเขา 11-12 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจัดเสิร์ฟเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ ครับผมครับ